ก็ยังอ่ะ
อ่ะเลยเลย
อาจารย์สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมนะฮะ คุณป๋องนะครับผม ก็วันนี้ก็เมื่อกี้ครับผม creeper มันมานะฮะ
ถ้าผมตายครับ
คุณตั๊กเขาก็เกือบตายครับผม
ถ้าผมตายจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ทีมงานก็
Thank you thank you.
ตายไปแล้ว
โอ้ยเจอสลาม
นะฮะคุณกิตก็อยู่ข้างบนแล้วนะครับผม
กูก็ตายแทนเฮ้ยกูเจอสลามแดงอยู่ข้างล่างอะ
นะฮะก็เฮ้ยไอ้ทอนมึงเฮ้ยตอนโยกตอนนี้พี่เข้า swampland แล้วดิ
เปมกูบอกว่ากูเจอสลาม
เออกูรู้
ไม่ได้เข้า swampland หรอก
มันมีสลามใต้ดิน
นี่ดิ
slime มัน spawn มาเอง
ได้ดิ
ก็มามั่วมั่วว้ายไอ้เหี้ยตัวใหญ่แม่งเลยกูวิ่งก่อน
เพราะบางที slime มันจะ spawn เอง
ไอ้สัส โคตรใหญ่
อ้าวเฮ้ย ตากูเขเลยนี่
ลึบโอเค
กูเป็นคนธรรมดา
พอสลามบอลให้กูเฮ้ยลาวาอยู่ข้างล่างนี้อีกมีลาวาอยู่ข้างล่างอีก
ผู้ต่อ
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตาย กูจะสามหัวใจครึ่ง
ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กทำอะไรไม่ได้
พอค่ะ
ไอ้
มึงทำกูได้
ผู้ทุบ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 
ทอนตัวใหญ่ทอนเริ่มมีเท่าไหร่ อุ้ยไอ้สัตว์ทอนกูจะตาย
เดี๋ยวพี่ครับ
อุ้ย
ไอ้เชี่ยทอน แม่งช่วย
ชิป หาย
โอ้ยเอ้ย
คุณป๋องตายมา
จะตายครบทุกคนเลย
แป๊บแป๊บแป๊บขอยาพักคลิปไม่ไหวแล้ว
เว้นแต่กูที่กูไม่ตาย
มากูเข้าก็ MCPE Master แล้วกูไม่ไหวพวกมึงจริงๆ
เดี๋ยวกูเก็บไดมอนด์ก่อน บอกมึงแล้วเฟรมกูจะ
เดี๋ยวมานะครับแป๊บหนึ่ง
สวัสดีกลับมาอีกครั้งกับจอร์จเซลแมนวันนี้ก็ผม
เขาตายไปแบบน่าอัศจรรย์นะ
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่เหลือ
ว้ายโอ้ยโทษมึงตีกูมึงทำกูไว้ไอ้สัตว์ทอน
เฮ้ย
ท่านผู้ชมเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม
มีแอคใส่กูด้วย
ทำไม ของหายนะฮะ
ของหายนะครับ
นะฮะเฮ้ยทอเอาซีไหมวอวอวอย
ภูไปขุดหินมาให้พี่หน่อย
อ้าว
ชื่อของมีแค่นี้
ดิ
ของหาย
เฮ้ยมีทอนไหมมีทอนไหม
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
โห
ไม่มี
ไอ้ จ้ะ ลาก่อยครับผมออกไปเข้า ACB Master มาเพื่อจะดูวายแต่ผมไม่ได้เปิ
กินไก่
เฮ้ยคุณเฟรมครับ
ดวาย
กินหมูแป๊บนะครับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง
คุณเฟรม ขอให้คุณเฟรมเปิดเน็ตให้ผมหน่อยได้ไหม
อ๋อตอน
ผมจะไปอัปเดตไอ้ MCB
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้
ภาคของครับ เฮ้ย
ตอนนี้อยู่วาย21นะ
เดี๋ยวหาทางออกไม่เจอ
กินหมูอยู่นะครับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง
มานี่มานี่
ทางนั้นตันแล้ว
ไปทอนลาพี่อยู่กับมึงปะ
อยู่
โอเคโอเคมาตอนนี้กลับขึ้นกระโปงดีกว่า
ตอนนี้กินหมูย่างอยู่นะครับ
แล้วกูจะขึ้นยังไง
เหล็กโอเคทอนมีเหล็ก
แล้วกูจะขึ้นยังไงอ่ะ
พอมี pickaxe ปะ
มี
โอเค
จะลวงโลกกันน่ะ กูจะไม่ลอยขึ้นไปนะกูจะลวงโลกกันเลย
นะผมก็จะขุดลงโลกไปแล้วครับผมก็
ปับปับปับ
พัก ตอนนี้ก็ขอพักคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ พักบ่อยคลิป มา กูจะบินแล้ว
เฮ้ยอย่าบินดิ
ภูเอาไม้ขาวมาให้พี่
อย่าขี้โกงอย่าบิน
ไม้ขาวไม้ขาว
อย่าบินอย่าขี้โกง กูทะลวงโลกไปเลย
โอเคแตง
ทะลวงจริงเนี่ยทะลวงจริง
อุ้ยเปรมมึงใช้อะไรขุดอะ
pickaxe
แยกอะไร
pickaxe เหล็ก
โอ้โหแม่งเจอทางออกพอดีเลย
หัวเคลียร์ทีฟ
เปรม
โอเคตอนนี้ผมก็กลับมาแล้ว
เฮ้ย รอกูด้วย
ทอนจะมาไม่ถึงเลย
จะถึงครับ
เฮ้ยถ้าใครมึงสร้างบ้านอยู่ตรงไหนวะ
เปรมรอกูด้วย
อยู่ตรง plant biome อ่ะขึ้น
เฮ้ยเจอวัวใครได้ขอดาบหน่อยขอดาบหน่อย
บนเหมืองอ่ะขึ้นบนเหมืองเลย
เฮ้ยใครได้ขอดาบหน่อยทอนโอ้โห มึงสร้างบ้านได้สวยมากทอนขอดาบหน่อยเร็ว
ใครให้อ่ะ
เอาโยมาเร็ว
ไม่มี
ไม่มีพ่อใครมาถือหาอยู่เนี่ย
1 2 3 4 5
เร็วคุณตั๊กเร็วคุณตั๊กขอดาบหน่อย
เอื้อ
โอเคมาไอ้วัวน้อยมึงอยู่ไหน
ถ้ากูตายไปจะเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ทองมึงเก็บของใส่กล่องก่อนเถอะ
ของทุกอย่างก็จะหาย
ของทุกอย่างกูจะเลิกเล่นซีรีส์นี้ตลอดชีวิต
เพราะดูของทุกอย่างของกู
แม่งโอ้โหแม่งของแบบว่าโอ้โหเหล็กแร่แม่งสุดยอดอะตอนนี้ได้ทอนตายอะชีวิตเราไม่มีอะไรเลยไอ้ทอนไอ้หยก แต่ว่ามึงถึง
ถ้ากูตายพวกมึงจะไม่มีชีวิตอยู่
Yes nice nice อ่ะ วัวบ้า ทีหนึ่งก็ไม่ตาย
บ้านเราไม่ต้องใหญ่เนาะ
เอาแบบว่าอุ้ย
เฮ้ยเอาโคมาดิ
เนื้อเยอะไอ้ทอนเนื้อกูอยู่ไหน เดี๋ยวบอก monster ไม่ได้เปิดอะเปิดดีกว่า
โค ไม่ต้องเปิดหรอก
เอา hardcore ดีไหม
เฮ้ยเตรียมเผาเลย
เผาเลยเผาเลย ไอ้ทอนไอโยมี sugar cane ไหม
ไม่ได้ไปเนี่ยเลย
ไอ้ทอนไอ้นั่น
เฮ้ยใครมีโคมั้ง
โคหายหมดเลย
โอ๊ย
ทีมงานทีมงานทีมงาน
ทีมงานเอาโคมา
ทีมงานขอคุณหน่อยทีมงาน
เอามา200อัน เอามา200อัน
ขอแม่มึงสิ
เอามา4บล็อกก็ได้ไม่เอาเป็นแบบอะไรนะ เอามาเยอะที่สุดอะที่เราทำได้
ไอ้ทอนขอเนื้อคืน
อะไรเนี่ย
เนื้อ 16อันที่กูมีอ่ะ
ใครเอาถอดมาจุดตรงนี้เนี่ย
เนื้อกูด้วย
เฮ้ยเนื้อพี่มี 14อัน
ถูกแม่ง
พอดีเป๊ะเลย
แม่ช่วย
ถ้ากูตายไปจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ จะฆ่าแม่งให้ ตอนนี้เลมอนอยู่ในนี้
เดี๋ยวผมจะสละชีพลงไป
พออย่าทอนเก็บของในกล่องก่อน
เอาโคมา
กูอันนี้ให้
ไอ้ปู
กูเอาโคให้ทอนทีมงาน
เอามาให้เยอะที่สุดอะเอามาให้เยอะที่สุดที่ทำได้
เก็บไว้ใน chest ระวังหายนะ
ก้อนเว้ย
เก็บไว้ใน Ender Chest ดิ
เฮ้ย
มีไหมวะ
เดี๋ยวใครก็ได้ขออันนี้หน่อยเดี๋ยวพี่ทำไปก็ได้เฮ้ย ขอโยกมี stick ไหมขอ stick หน่อย
กู เอาทองไหมภู
มี 15อัน
เอามาพี่โยนมาพี่มาหมดเลยพี่ทำไอ้นั่นคั่ว
เอาเหล็กมาด้วยเอาเหล็กมาด้วยเอาเหล็กมา
ทำคั่วไป
ขี้เกียจโยนใส่กล่องไว้แล้วกัน
มีเหล็กไหม ภูเอาโคมาดิ เอาโคเป็นบล็อกนะ เอา
โอ้โห
โอ้ยมึงโกงไปไหม
ทำไมเตาพอย
มึงไปปั๊มมัน
โหกูอยู่นี่
มึงไปปั๊มน้ำมันเลยเยอะ
ไม่มีโคเลยอะ
เฮ้ยใครมี cobblestone มั่ง
ไอ้ภูให้กูมาละได้เวลาเผาอะไรก่อนเผาทองก่อนเนาะ
เผาทรายเดี๋ยว
เอา เหล็กเอาเหล็ก
เอ้ยเดี๋ยวกูเผาทองก่อนทองอยู่ชั้นบน
โอเค เอามึงเผาแล้วก็เหล็กด้วยพี่ไปขุดกาวให้
ขอเตาเผาไว้หนึ่งอันนะ
โอเค
ทองชั้นบน เหล็กอยู่ชั้นสอง
เดี๋ยวพี่ไปขุด gravel มาให้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวอันนี้เลย ทำ
จะไป Nether เลยเหรอ
จะทำประตูไว้ก่อน
โอ้เออ ไปเลยก็ได้ดิความจริงอะ
เฮ้ยเกาะพี่หายไปไหนวะไอ้ทอนเกาะอยู่ตัวมึงปะเนี่ย
ไม่
ทอนจะล่อมึงไงวันนี้กูของครบก่อนแล้วมึงเฮ้ย ชุดทองอีกแค่
อะไร
ชุดทอง
เฮ้ยกูขอ
โอเคทอนมา
เฮ้ยกูไม่มีอะไรทั้งสักตัว
จะเอาแบบซีรีส์ อันนั้นไหมล่ะที่ว่าแบ่งเป็นคนละชิ้นส่วนเนี่ย
กูเอาโคมาอีกดิ
กูไม่เอาหมวกแล้วนะ
เอามาอีก
เฮ้ยไม่ใช่ชุดไม่ใช่มองผิด
ใส่ไปแล้วไม่จำกัด
โอ้ my gosh holy shit โอ้โหเหมืองหรือว่าอะไรวะเนี่ย
หายไปแล้ว โอ้มึงอะ อะไร อะไร โอ้ยนั่นมันรูนั่นมันรูดูปืนใหญ่เหรอ
<laughs>
มนุษย์ต่างดาวอ่ะไอ้สัส
เฮ้ยบอกว่าขอเตาเผาไว้อันหนึ่งไอ้ห่าน
ครับไปดิ
เฮ้ยพี่ไปสำรวจดิสำรวจให้
ครับให้ก็ได้เฮ้ยไม่มีไม่มี
ไอ้เค
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับของกู
เพิ่งเห็นนะเนี่ยตรงนี้มีเหมืองด้วยไอ้เค
โอ้ทำไมเหล็กแม่งเยอะแยะโอ้
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับของกูนะทองเหล็กอะไรของกูนะ
เฮ้ยแบ่งกันแบ่งกันอย่าใช้เปลือง
เฮ้ยแบ่งกันเหล็กมึงมีตั้งหลายสแต็กเฮ้ยครับเตาเผาให้อันนึงดิจะเผา
กูไม่มีที่
ทรายทำไอ้นี่
โหไอ้เชี่ยเชี่ยกูบอก
กล่องคราฟวางอยู่ตรงหน้ามึงอะ
กลัวมาอีกเอ๊ะ
ขำไม่ถอดอะไรเงี้ย
โอ้โห
ไม่ทะเลาะกันเรื่องเหี้ยอะไรกัน
ไม่ต้องแล้ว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  โอ้เข้าใจไหม บอกว่าได้แล้ว ต้องแล้วโอ้ยพี่เป็นอยู่ไหนเดี๋ยวจะไปด้วย
ไม่มีใครครับเตาเผาไม่ได้
เฮ้ยลาพิษลาพิษอยู่ในกล่องเฮ้ยพวกมึงไปกันเลยเหรอ
โอเค เปล่าอยากไม่ใช่มันไม่ใช่รูนะมันแค่วงเฉยๆแต่มันดำๆมันเป็นบั๊ก ก็ตรงนี้มันน่าจะมี
บอกว่าขอเตาเผาอันนึงใครมีหินนะ
กูไม่มีหิน
กูไม่มีหินกูหาย กูทำกระเป๋า
ไอ้เฮ่
ไอ้เค ฟิตพี่กดกราฟเวล
ไม่มี
วอตาฟาก
กูไม่มีหินน่าเข้าใจ
ฟิตเอาฟิตสตีนมา เฮ้ยฟิตมันหลอกอะไรกันยากขนาดนี้ต้องใช้ pickaxe ต้องใช้ที่คั่วเพชรอะ
เฮ้ยกูจะ เฮ้ยใครจะไปลงเหมืองต่อ
บอกเอาโค มึงไม่ต้องลงเราก็ได้
ยังไม่ต้องลงตอนนี้พักก่อน
เฮ้ยพี่อยู่หนูมีหินนะ
ไม่ไหว
เอาไหม
กูตายเพราะมึง
ครับเตาเผาวางไว้ให้พี่อันหนึ่ง
ตายเพราะกูแต่กูได้ของมา
เฮ้ยแต่สไลด์แม่งตีแรงชิบหายทำให้ตีอยู่
ตา ยเพราะกูแต่กูได้ของกลับมาแต่กูได้ของกลับมา
ตายเพราะหมาไอ้เหี้ย ของกูไอ้เหี้ย pickaxe
เอาของกูด้วยอ่ะ อุ้ย
แต่เป็นของกูไอ้เหี้ยของกูเยอะกว่า
ขอ cobblestone เยอะๆเลย
กูเยอะกว่ามึงอีกเปรม
เฮ้ยฟินไม่ drop เลยไอ้ห่า
เหล็ก
เอา gravel มาอันเดียวมานั่ง
เหล็กของกูไอโย
ทุบที่บ้านดีกว่า
ของมึงอ่ะเนี่ยกระเป๋าอ่ะ
ขอไอ้นี่ ขอหินเยอะๆเลย
กูจะได้อันหนึ่งแม่งได้อันสุดท้ายพอดีฮึบ
อะไร ทำไม
เอามาทำเดี๋ยวทำสวยๆเลยทำบ้านสวยๆเลย
cobblestone
เหล็กก็เยอะกว่าเปรมอีก
โอเคโอเค
ไป
กูไม่มีแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมึงจะฆ่ากู
ก็ทำไมมีแค่นี้เองอะ
ก็ไหนกูเยอะกว่ามึง
มึงพอมีจะอวดได้ป่ะหาของอ่ะ
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้ยไปขุดทรายพี่อันหนึ่งนี่ไม่พอ
เลิกเล่นกันได้แล้ว ยัง
ขุดทรายพี่อันหนึ่งไง
อันนึง
แล้ว
บล็อกเดียวนะ
ตรงเนี้ย ไม่มี gravel เลยเฮ้ยไม่ใช่ไม่มีนี่เลย ไม่มีนี่เลย เอา เฮียที่เก็บ
เอ้ย
ข้อมูลไม่เพียงพอเวแล้ว
อะไร
ผมที่
เอาชิปหายแล้ว
พอเลิกก่อนเถอะพักก่อนเถอะไม่ไหวแล้วขากูปวด
ว่ามึงเอ้า
เอากำลังสร้างบ้านอย่างสวยงามเลยท่านผู้ชม
จบคลิปก่อนไหม
โอ้โหปีมกำลัง
ก็สำหรับ
คลิปไม่มีปัญหา
นี่เลย กำลังเหล็กใส่กล่องเลย
โอเคโอเค
แป๊บ
เดี๋ยวเหล็กได้หายกูนะ
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมา
ไม่ถ่ายคลิปแล้ว
เดี๋ยวมันหายเข้าใจไหม
ก็ สำหรับ episode นี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเท่านี้ครับก็มีการผิดพลาดทางเทคนิคนี่ครับ
ใช่ครับก็ของผมมันหลุดไม่ใช่หลุดจากความจำลืมใส่ memory อยู่บ้านนะ
นั่นแหละครับ
มันตายกันหมดมันตายกัน
ก็
ก็
หมดสามคนแล้ว
ค่อนข้างผิดพลาดโง่ๆของผมเองนะฮะก็ขอจบคลิปวันนี้ก่อนชอบกดไลค์ชอบมากกด sub อย่างนี้แน่นอนครับผมมากครับกูปิดเองใช่ไหม
วันนี้ ใครจะ